สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ KC Racing นะครับผมวันนี้แปลกตาหน่อยนะฮะเรามาโผล่ใน YouTube แล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราจะมาดูนะฮะสตัดนะฮะวันนี้เน้นนุ่มครับผม ก็จะเป็น Tein Street Advance Z นะครับผม คันนี้ก็เป็นกับ Jazz นะครับ JazzGE นะครับก็เป็น Street Advance Z เป็นสตัดที่โคตรจะนุ่มนะครับ นุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ของอันนี้นะครับก็จะเป็น Civic FC นะครับก็ เป็นเน้นนุ่มอีกเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรมันถึงนุ่มนะฮะเพราะว่าสตัดตัวนี้ครับผม เจ้า Tein ตัวนี้เขาเป็นระบบ twin tube นะฮะซึ่งเป็นระบบเดียวกับโช้คเดิมของรถนั่นเองนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสตัดที่เป็นระบบ twin tube ตัวนี้ มันจะแรงดันน้อยกว่าตัว monotube นะฮะแล้วก็ให้ความนุ่มนวลมากกว่า แล้วก็ขับสบายกว่านะครับ เราตัดมาดูที่สปริงนะฮะผมจะลองบีบสปริงให้ดูนะครับ เนี่ย เนี่ยครับโคตรจะนิ่มเลยเห็นไหมฮะ สปริงยังนิ่ม โช้คก็เป็นระบบ twin tube อีกนะฮะโอ้โหไม่นิ่มแล้วจะเอาอะไรอยู่ฮะ ตอนนี้ค่า K ก็น้อยด้วยนะครับ คือสำหรับ คนที่อยากได้นุ่มๆขับสบายแล้วก็จัดทรงสวยๆเนี่ยยังไงสตัดตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูนะฮะว่าหลังสองคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะฮะทรงจะประมาณไหน อ่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทรงให้ดูแต่ว่าจัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับ แล้วแล้วตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ช่างก็กำลังทำการจ้ำกับลูกระนาดนะครับ เพื่อทำการแบบ test feeling ของรถนะครับ แล้วก็เพื่อเขย่าให้รถเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางด้วยนะครับ ต้องเขย่ากันหน่อยครับ คราวนี้พอมันเริ่มเข้าที่แล้วเนี่ย ช่างก็จะพาลูกค้านะฮะมาดูว่าประมาณเนี้ยความสูงได้หรือยังนะครับ ความสูงได้หรือยังโอเคหรือยังนะฮะกับความสูงแล้วก็ในในระยะประมาณนี้ ตอนนี้ก็กำลัง test ว่าเลี้ยวดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยว มาวัดความสูงดูนะฮะว่าความสูงระยะจากขอบล้อของล้อแม็กเนี่ยขึ้นไปที่ซุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเรียกลูกค้ามาอีกที ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะโดยรวม นะก็เหลือแค่การตั้งศูนย์แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมโบ๊ท KC Racing ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะในแต่ละคันนะครับผม สวัสดีครับ